បាទ ជួយเด้อ แม่បងប្អូនเด้อ បាទ ពីដើមប្រគ្រោះគ្នាថានៅថ្ងៃល្ងាចសិន ដល់ប្រហែល 18 នាឡិកា ផជាព្រះតេជព្រះគុណមក ក៏សុំតែផ្អែងមកដល់ក៏ផជា 18 នាឡិកាកើនៗតិច ប្រញាប់បន្តិចเด้อ แม่បងប្អូនเด้อ បាទ បានសួតរួចពីថ្ងៃក៏ខ្លំ បាទ មិនតែយប់ព្រលប់ហើយក៏ទេរតា ងឹតងល់ ក៏មិនងឹតប៉ុណ្ណា តែว่าយប់ហើយក៏ចិត្តក៏មិនសូវនឹង មិនសូវល្អ ខ្លះក៏ឃ្លានបាយ ខ្លះក៏មិនទាន់បានហូបបាយ ตอนนี้ก็ตื่นเด้อ បាទ ตื่นហើយ បាទ ព្រះសង្ឃក៏បានមករករាប់ចាំហើយ
เสียงจากผู้ใหญ่หรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ
วันนั้นผมนอนหลับอยู่ไปกวนผม
<laughs>
น้องไผ่น้อยเนาะ ไอ้ใครมา แล้วเราหลับอยู่เนาะ มันจะไปถ่ายเราเฉย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนองกำแปลง แล้วแฟน <laughs> เพจเฟซบุ๊กทางช่อง Winai Sutthi นะครับ วันนี้มาบ้านกระชายนะครับ ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้แอดมินก็มานะครับ ตามหนังครับ กมลพรภาพยนตร์นะฮะ ก็จะเป็นงานทำบุญหมู่บ้านนะครับ นี่ โอ้โห ประรำพิธีนี่ก็จัดใหญ่มากเลยนะครับ กลางหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็พระภิกษุสงฆ์ก็น่าจะมาแล้วนะครับผม เรามาติดตามหน่วยของกมลพรภาพยนตร์นะครับ วันนี้ลงจอเล็กมากเลยนะครับ นี่ ดูนะ จอไม่ค่อยใหญ่นะครับ ว้า ปีหน้าทำไม ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีหน้าทำไม
ฮะ อะไรพี่
จอกี่เมตรเนี่ย
10 เมตร
10 เมตร เล็กๆ เนาะ
ครับผม
โอ้ สถานที่กว้างขวางได้
อันนี้เรารับ 25,000 ครับ ครับ เราลงจอ 10 เมตร
โอ้ย แน่นอน แน่นอน
<laughs> พูดเล่น
<laughs> พูดเล่น พูดเล่น <laughs> นี่ครับผม ก็โครงเหล็กยังเหลือเยอะนะครับ แต่ก็ลงจอ 10 เมตรนะครับ แต่พื้นที่ได้อยู่นะครับ งานด่วนก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำไมไม่ลงจอใหญ่นะครับ ต้องไปถามพี่อ้วนนะครับ โอ้ ปี่พาทย์อีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ปี่พาทย์นะครับ จอ 10 เมตรนะ แต่ในระบบเครื่องเสียงน่าจะลงหมดนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห เฉพาะตู้เบส 8 ใบนะครับ ซ้ายขวา 8 ใบเองครับ เห็นอย่างนี้ใบละ 2 ดอกนะครับ ก็หลายหน่วยด้วยกันนะครับ ที่เคยเกริ่นไปหลายคลิปนะครับ ว่าหลายหน่วยด้วยกันที่ใช้ตู้สูตรนี้นะฮะ นะครับ กมลพรก็ใช้ นี่ กมลพรก็ใช้อยู่นะครับผม เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ <laughs> หลายหน่วยด้วยกันนะครับที่ทำ ตู้แบบนี้นะเนี่ยดูข้างใน แน่นอนมากนะครับก็มีอ้วนจังนะครับ ก็ใช้ เนี่ยก็ ของ ดำรงก็ใช้อยู่นะครับผมหลายหน่วยด้วยกันนะครับ ที่เห็น จอ10 เมตรนะครับดูข้างหน้านะฮะ เป็นอะไรพี่อ้วน <laughs> นี่ยังไม่ขึ้นจอนะครับ จอเล็กอันนี้เป็นงานด่วนนะครับด่วนจีเลยนะครับ เห็นลงบุ๊กงาน ก็มาเลยนะครับแอดมินก็มาเลย ก็จับ GPS มา ก็ถึงพอดีเลยนะครับบ้านกระชาย นะครับ วันนี้ นะครับวันที่25นะครับถ้าจำไม่ผิด25 เดือนเมษายน 2568 นะครับ กมลพรได้จัดฉายอยู่ที่บ้านกระชายนะครับในบ้าน ในงานฉลอง หมู่บ้านนะครับทำบุญหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเนี่ย ต้องมาแล้ว
ลงเล็กลงเล็ก8 เมตร8 เมตร
8 เมตร
ครับ
อ๋อ
ทำแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว งานช่วยพอดีเป็นบ้านทีมงาน
อ๋อบ้านทีมงาน
ใช
อ๋อสวัสดี่ครับโอ้ทีมงานหน้าตาหล่อๆนี่นะไอ้เหี้ย
ใช่ นี่แหละใช่หมดเลย ทีมงานมีแต่คนบ้านนี่แหละพี่
มีแต่บ้านนี้เลยนะ
ใช่ เขาก็เลยว่าจ่ายแต่
สวัสดีครับ
ให้ค่าน้ำมันลูกพี่มาเลย
<laughs> มาเลยแบบ
ไปไปไป
เร่งด่วนเลยนะแบบเร่งด่วนคิวแล้วโอ้
ใช่ มาถึง5 โมง 4 โมงแล้ว
อ๋อ4 โมง
ครับลงอย่างนี้เลยเอาเลยง่ายๆเลยพี่ตามสบายเด้อ
ใช่ ครับผมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ทีมงานบ้านกระชายนี่ทีมงานเยอะมากเลยเอ้าต่อโอ้โห อย่างนี้เลย
จองแก้บ่
ฮะ
ต้องน้อย
นี่ฮะ
ไอ้ต้องอะไรกี่สัน
ระบบเครื่องเสียงฮะ
หาจนเจอเนาะ
โอ้ขอให้บอก
เฮ้ยโจกมากว่างั้น
คือนั่นแหละขอให้รู้ว่าบ้านนะมาถึง
ก็นี่แหละบ้านคอย
มาจนเจอแหละ <laughs> นี่นะ
นี่แหละบ้านหมู่บ้านคอย
นี่นะ
เออ
โอ
แต่คอย้ก็อยู่ข้างบ้านใหญ่นี่บ้านน้อย
ทำบุญหมู่บ้าน
บ้านนี้มีสามหมู่บ้านมีชาย
บ้านใหญ่เนาะ
บ้าน
ทำหมู่บ้าน
ชายใหญ่ชายน้อยชายสามัคคี
ไทยซ้ำ
สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านเลย
ครับ
แต่เขาจัดได้สวยเนาะเขาจัดได้ดีมากเลย
เป็นงานฉุกเฉิน
กางเต็นท์ งานฉุกเฉินได้จัดยิ่งใหญ่มาก
ตาย้อน
นี่ทางด้านระบบเสียงรังสรรค์ซาวนะฮะ ประจำการของมนพรภาพยนตร์นะครับนี่
โอ้ต้องติดเลยไปจะต้องติดได้
ธรรมดาสะที่ไหนนะครับผม ชมกันไปเรื่อยนะครับผม
ครับ
รถหน่วยรถประจำนะครับของกมลพรภาพยนตร์เจ๊พาหมูสดนะครับ ในส่วนของกมลพรภาพยนตร์แกก็มีธุรกิจ อีกส่วนหนึ่งก็คือ นะครับ ขายหมูเนื้อหมูนะครับผม เจ๊พาหมูสดนะฮะมีทั้งหนังมีทั้งหมูก็ขายหมูนะครับ แต่ที่แกไม่มีหนังแกก็ไปขายหมูนะครับนี่ เป็นรถหน่วยนะครับรถหน่วยของกมลพรภาพยนตร์นะครับผม โอ้รถใหญ่คลาสสิก โอ้ วันนี้ก็ มาตามติดนะครับเพราะว่าไม่มีที่ไหนนะครับที่มีหนังนะครับก็มีที่นี่ก็แอดมิน มาถ่ายนะครับ นี่นะฮะหมู่บ้านกระชายก็จัดได้สวยนะครับจัด ทรายทำทรายได้ดีนะครับอันนี้สามกองนะ สามกองด้วยกันเนาะนี่ ทรายทำทรายได้สวย นี่ฮะโอ้ ทราย ปั้นโอ้ ยังใหญ่นะครับน่าจะ หนึ่งหกล้อนะเอามาปั้นนะฮะ แต่กะเอานะครับ ดินทราย สามเจดีย์ทรายก่อเจดีย์ทรายนี่ก็ดีเจดีย์ทรายเจดีย์ทรายนะ สามกอง นะฮะ พี่น้องก็ยังไม่มานะฮะผมน่าจะรอพี่น้องแหละ นะครับ ช่วงนี้ก็เปิด บรรเลงปี่พาทย์รอนะฮะ และจัดได้ดีนะครับนี่จัดได้ใหญ่มากครับสถานที่ดูดีมากเลยอ่ะ เนี่ยเครื่องเสียงก็ มาตลอด โอ้นี่ข้างใน โอ้ ประดิษฐ์เจริญโอ้ นี่ ตัวไหนนี่ประดิษฐ์เจริญตัวเนี้ย ดู อันนี้อะไร ไม่รู้อะไรนะสไลด์ดู <laughs> สไลด์เลย มาล่มหรือเปล่านะทำไม CD 1 CD 2เนาะ โอ้เยอะมากเลยเนี่ย อ๋อ เป็นอะไร ประดิษฐ์เจริญ นี่ ของบนรถ ก็มีเหลือไว้บ้างนะครับผม ตู้อยู่สองตัวสองใบอยู่ข้างบน อ๋อ เอาลงหมดละ เหลือจำสายนะครับจำสายยัง กำลังจำอยู่นะครับเท่าแก่ อ้วนนะ ต้องจำเองเลยนะครับต่อเองนะในระบบเครื่องเสียง นะครับโอ้ ย้อนแสงนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ข้างบนก็จะติดกมลพรไว้อันเดียวนะครับแต่ระบบไฟข้างล่างก็จะประมาณนี้นะ จอ8 เมตร โอ้ ทีมงานมากี่คนนี่ แค่นี้เหรอ ห้าหกคน กับเถ้าแก่ เนี่ย นี่ครับ จอ 8 เมตรนะครับ โอ้ วางขนาดนี้เลยนะครับ จอ 8 เมตรด้วยกัน โอ้ ทีมงานต่อไฟนะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ เอ๊ะ ทีมงานต่อไฟ
โอ้ FC มายังไงเนี่ย
เอ๊ะ
ครับ
ครับ <laughs> เอา ทำไป ทำไป
ครับ
นี่ ต่อไฟเนี่ย ดูครับนี่ สัญลักษณ์ในการต่อไฟครับ มีครับ ครับ มีที่มัดเป็นข้อๆ ดีๆ ต้องทำสัญลักษณ์ให้ถูก อ่ะ กำลังนั่งต่ออยู่นะ
เดี๋ยวคืนนี้มาดูหนังด้วยกันเนาะ ว่าไง
<laughs> ที่ไหน ที่ไหน เอาที่ไหน
บ้านกระชาย
บ้านกระชาย นี่ มาแล้วครับผม อู้ นะครับ ตู้เบสแต่ละฝั่งนะครับ แปดใบนะครับ ด้วยกันนะ ใบละสองดอกนะครับ โอ้ อลังการงานสร้างนะ แล้วก็ฮอร์นนะ ขาดไม่ได้ครับ ของกมลพร เสียงกลาง เสียงแหลมนะครับ ครบชุด นี่ อ่ะ ทีมงานทำงานต่อก่อน
บ้า